แนวที่สองเนี่ยกรณีแนวเนี้ย ถ้าเป็นการประเมินผลงาน แนวที่สองถือว่าไม่ใช่เลิกจ้างไม่เป็นธรรม มาดู case study นะครับเคสตัวอย่าง เหตุของการเลิกจ้างทั้งหลายที่มันมาจากประเภทอย่างลูกจ้างไปสมัครใจลาออกเอง หรือผลงานไม่ดีไม่ก้าวหน้า ทั้งที่นายจ้างเนี่ยให้โอกาสละ แล้วก็ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่การงานถึง สาม ครั้ง พอละทิ้งหน้าที่การงานไปแล้วถูกตัดคะแนนเนี่ยที่จะเข้าเกณฑ์แบบเลิกจ้างได้เลย หรือผลงานไม่ผ่านเกณฑ์ระหว่างการทดลองงานเนี่ยเหตุผลเหล่านี้ถือว่าเลิกจ้างได้โดยมีเหตุอันสมควรนะครับ ดูตัวอย่างครับ คดีที่มันเป็นคดีตัวอย่างเลยคือลูกจ้างเนี่ยทำงานในตำแหน่งที่เกี่ยวกับการดูแลทรัพย์สินและงานช่าง ต่อมาปรากฏว่านายจ้างเนี่ยย้ายไปอาคารใหม่ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยขั้นสูงเลย โดยให้บริษัทอื่นที่เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลทรัพย์สินและ ดูแลระบบต่างๆของอาคารใหม่อาคารใหม่เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ